สร้างสมการจากคำตอบที่เป็นเศษส่วนที่ติดรูททำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะการสร้างสมการกำลังสองจากคำตอบสองคำตอบที่ให้มานะครับหลักการก็คือเอา x ลบคำตอบ ที่หนึ่งคูณกับ x ลบคำตอบ ที่สองแล้วจับเท่าไหร่ครับเป็นศูนย์ไปนะครับนะดังนั้นเริ่มต้นนะครับ x ตั้งนะครับลบคำตอบที่หนึ่งก็คือหนึ่งบวกรูทห้าหารสองต่อมา x ลบกับใครหนึ่งลบ square root ห้าหารสองไป เดี๋ยวแยกสัดส่วนนะครับก็ x ตั้งนะครับอันนี้นะตัวแรกนะครับก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองเอาสองหารอีกที ลบคูณบวกได้ลบนะฮะลบรูทห้าส่วนสองนะครับวงเล็บแรกจบนะวงเล็บที่สองเอาลบกระจายเข้าไปนะครับแล้วก็หารสองด้วยนะก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองลบคูณลบก็กลายเป็นบวกนี่รูทห้าหารด้วยสองไปนะครับโอเคไหมฮะ คราวนี้เราก็สังเกตครับว่าเฮ้ยมันมีตัวที่ factor ที่เหมือนกันนะครับมีตัวประกอบที่เหมือนกันก็คือ x ลบกับอะไรหนึ่งส่วนสองนะครับก็เป็น x ลบหนึ่งส่วนสองจับคู่ไว้เลยนะครับแล้วก็ลบกับรูทห้าส่วนสองแบบนี้ กับอีกหนึ่ง x ลบกับหนึ่งส่วนสองเก็บไว้ก่อนนะครับบวกกับรูทห้าส่วนสองไปนะครับตัวนี้จะมองให้เป็นผลต่างกำลังสองครับหน้า ลบหลัง คูณหน้า บวกหลังอ้าวตอบอะไรเนี่ยก็ตอบหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับข้อนี้ หน้ากำลังสอง x ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองลบด้วย นะหลังก็คือรูทห้าส่วนสองทั้งหมดกำลังสองจับเท่ากับศูนย์ไปนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็กระจายครับนะกระจายสูตรนะครับใช้สูตรนี้กระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมีสูตรว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองไปนะครับหน้าคือ x หลังคือหนึ่งส่วนสองนะหน้ากำลังสอง x กำลังสองนะลบสองคูณหน้าคูณ x คูณหลังหนึ่งส่วนสองบวกหลังหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับแล้วก็ลบใคร รูทห้ากำลังสองได้ห้า สองกำลังสองเป็นสี่นะครับโอเคนะครับ อ่ะคราวนี้ได้อะไรออกมาครับก็ได้เป็น x กำลังสองลบอ่ะสองตัดไปสองหารสองไปเหลือหนึ่งนะครับเหลือ x นะครับบวกใครอันนี้หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองกำลังสองเป็นสี่ หนึ่งสี่ลบกับห้าส่วนสี่นะครับ เอ๊ะหนึ่งส่วนสี่ลบห้าส่วนสี่ส่วนเท่ากันจับลบกันนะฮะเอาเศษลบกันนะฮะหนึ่งลบห้ามันก็คือลบสี่ลบสี่หารสี่ก็คือลบหนึ่งนั่นเองนั้นข้อนี้คำตอบคือ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นั่นเองโอเค